ครับกลับมาใน part ที่ 2 ครับของ JP PODCAST EP ที่
ครับ
11 ครับ
ฮะ
ไทยลีก week ที่ 15 ฮะ มาในส่วนของเกมวันเสาร์ฮะ
ครับ
เกมวันเสาร์ เริ่มเลยฮะคุณจูน 5 โมงครับ
อ้าวโยนมาที่ผมอีกแล้วแหมแม่เสียงไม่ค่อยดีไม่ค่อยพูดเลยนะ
ฮะผมพูดได้แต่ผมกลัวมันจะอู้อี้เฉยๆได้ครับผมมาที่เกม
<laughs> อ๋อไม่ต้องกลัวคนฟังก็รอฟังอยู่ เอาจัดไป
5 โมงเย็นครับ
<laughs> ครับผม
เป็น สนามกีฬากลาง จังหวัดระยองครับระยอง
ครับ
FC ฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ
ฮะ
True Bangkok United นะฮะ
แข้งเทพแข้งเทพ
แข้งเทพฮะ ล่าสุดคนที่เปิดตัวไปก็คือทำท่านี้ไปแล้วนะ
ครับผม
สำหรับเฮเบตตี้
แฮมเบอร์ตี้ แล้วก็คนที่ไม่มีชื่อในวันนี้ก็คือฟันเดอร์หลุย
ฟานเดอร์ลุยฮะ
รวมถึงอันนี้ได้ไหม
เบรนเนอร์เนี่ยไปแน่นอน
เบรนเนอร์
100% ละเหมือนโค้ชแบนน่าจะไม่ชอบสไตล์การเล่น
ครับ ครับ
อาจจะไม่เข้าทางโค้ชแบน
เอางี้เดี๋ยวเราพูดในเกมก่อนเลยก็คือในเกมพูดตรงไม่มีอะไรเลยคือเกมระยองกับแบงคอกนะครับคือผมไม่ไว้หน้านะครับคือเกมไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรจริงๆคือมันก็ไม่ได้สนุกแล้วมันก็เหนื่อยจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามันเหนื่อยจริง
<laughs> เหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่ถามว่า
แล้วก็
เกมเนี้ยเหมือนระยองไม่ใช่ทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายของตารางอ่ะโอ้ บุกใส่บียูเยอะมากนะฮะ
แล้วระยองเนี่ย11ตัวจริงเป็นคนไทยทั้งหมดจะเน้นย้ำว่าไทยทั้งหมดนะครับ
ถูกต้องครับ ไทยแท้ฮะ
แล้วคุณภาพเนี่ยสู้กับทูแบงคอกที่มีตัวทีมชาติหลายๆตัวได้คือถ้าผมเป็นแฟนทูแบงคอกเนี่ยคือผมแบบผมปวดหัวกุมขมับอะ
ถูกต้องฮะ
จริงๆแต่สิ่งที่แฟนบอลทูแบงคอกตัวจริงจะชินนะครับ
นั่นก็คือฮะ
คือการแพ้ทีมโซนแดง คือการแพ้ทีมโซนแดงของแบงคอกนี่เป็นเรื่อง
<laughs> คือเรื่องปกติฮะ
โอ้โหเป็นเรื่องปกติเลยจริงๆเป็นเรื่องธรรมดามากนะกับการแล้วชอบแพ้อย่างเงี้ย1-0
ถูกต้องครับ
2-1 0อะไรอย่างเงี้ยแพ้บ่อย
ทีมใหญ่เนี่ยสู้ดี
ถูก
พอเจอทีมโซนแดงลงมาเนี่ยโอ้โห
บุกมัน นัดที่แล้วสู้บุรีรัมย์โอ้โหสุดมันเลยบอลแลกกันไปแลกกันมา
ถูกต้องฮะ
นี่โดนก็โบ้งเดียวจบ
เรียบร้อยเป็น
โดนก็โบ้ง
ม้านิลมังกรสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะ
ครับจากมาซามิทากินะ
โอ้โห คืนฟอร์มจริงๆฮะ
ศิรศักดิ์ฟูฟุ้งหม่งเข้าไปจากเอ้ย
<coughs> คุณจูนเอาหน่อยครับผม
เอ้ย
คุณจูนเอาหน่อยครับผม
อันนี้คือเชิงอ่ะเชิงคือ
เชิงมีเหลี่ยมหน่อย
ก็ เหลี่ยมหน่อยก็นาทีที่68นะครับเป็นฟรีคิกของทางระยอง
ถูกต้องครับ
เปิดเข้าไปครับเปิดโดยใครครับผมจำไม่ได้เปิดโดยใคร
ไม่กัปตันทีมก็เทพพิทักษ์2คนนะ
ครับ
เขาใช้อยู่มัน2ตัว
แต่ว่าเป็นศิรศักดิ์ฟูฟุ้งนั่นหม่งเสยเข้าไป
ถูกต้องครับ
เรียบร้อยผ่านฟอร์เคสการ์ดเข้าไป
ถูกต้องฮะ
แล้วก็ผ่านยักษ์2ตัวอย่างมานูเอลทอมเปียแล้วก็เอเวอร์ตัน
เบียร์กับเอเวอร์ตันนะโอ้โห ขึ้นนำ 1-0 ไปครับสำหรับระยอง FC
แล้วก็ จบเท่านี้เลยฮะ
จบเท่านี้ครับแต่ก่อนจะจบเกมนี่นาที
ไอ้จัง
90+5+6 เนี่ย
ครับ
เป็นจังหวะที่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสุวัฒน์ผู้เล่นหมายเลข55ของ
ครับ
ระยอง
คุณจำไม่ผิดหรอครับ
ใช่ครับ ผมจำไม่ผิดหรอกครับเพราะเขาเบอร์55แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาชื่อสุวัฒน์หรือเปล่า
<laughs> เพราะ สุวัสดิ์ครับ
สุวัฒน์นะฮะ
คุณจำไม่ผิดหรอครับ
เพราะว่า
เพราะคุณอ่านตรงนี้ได้คุณจำไม่ผิดหรอครับ
ถูกต้องครับผม เขาจังหวะเหมือนใช้ท่อนแขนกระแทกทางทอมเบียนิดนึง
ครับทอมเบียร์ก็เลย
เอาคืนเลยครับ
อ๋อโดนดักกู
อย่าห้ามพี่ไอ้น้องเลือดพี่มันร้อน เลือดพี่มันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
ก็เรียกว่าให้มาให้กลับไม่โกงไม่โกงนะ
เรียบร้อยครับแดงทั้งคู่ผู้ตัดสินดู VAR
ครับก็จบไปสมานฉันท์
สมานฉันท์อะไร
ก็คนละหนึ่งแดงไง
อ๋อนึกว่าหมายถึงสกอร์
ใช่แต่สกอร์ไม่สมานฉันท์
<laughs> เป็นการบ้านที่โค้ชแบนนะเครียดหนักแล้วตอนนี้
ใช่แล้วก็
โค้ชแบนนี่ยังไม่เจอชัยชนะในลีกมากี่นัดแล้วเนี่ยโอ้โห
แล้วโค้ชแบนออกมาพูดด้วยนะว่าคุณภาพนักเตะเขาสู้นักเตะเราได้เลย เป็นการ ก็คือจิกทีมตัวเองหน่อยๆไหมว่าตัวเองต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วนะเยอะๆนะ
ใช่เป็นงานให้เกียรติคู่แข่งแล้วก็เป็นการ ดัดนิสัยนักเตะตัวเองนิดนึงเพราะว่า
ก็ควรจะเข้ม งวด
ด้วยคุณภาพโอ้เขาก็พูดให้กำลังใจนักเตะทีมตรงข้ามกับกัดทีมตัวเองอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ทีมตัวเอง ทีมชาติอดีตทีมชาติตั้งกี่ตัว
โอ้ยทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งหลายๆอย่างเยอะ
ระยองเนี่ยไม่มีทีมชาติเลยนะ
ครับ
จะมีแบบอดีตอดีตหน่อยก็อย่างกำพลที่เป็นผู้รักษาประตูอย่างนี้
อ่า
มีแบ็กซ้ายอย่างยอดรักที่เขาเป็น เยาวชนทีมชาติอะไรเงี้ย
ชนเนี่ย อ่า
ถามว่าทำไมผมถึงรู้เพราะเขาอยู่ศรีราชา
เพราะ
FC มาก่อน
โอเค
บ้านผมเองนะฮะ
จัดไปขอหนึ่งบทเพลงของศรีราชา FC
ศรีราชา FC นี
ศรีราชา
่ FC
FC
นี
แม่งไปไกลแล้วหลุดแล้วหลุด
่ เขาใช้ทีโบนกับ God Fucking Hero มา2 เพลงเนี่ยมีทีโบน1มี
ศรีชา อ๋อ
God Fucking Hero 1
เพราะมีศรีชาล็อกเกอร์ด้วยจำได้
เอาศรีราชาล็อกเกอร์เขา ไม่ได้เดี๋ยวผมชู3นิ้วอีกเด็กอสสัมศรี
ครับจากนั้นคู่ต่อมาเป็น
โยกมาครับ ที่ SCG Stadium ครับ
ครับ
ต้องพูดบ่อยๆหน่อยว่า SCG Stadium
เพราะ
เพราะเขากำลังจะปิดฉาก8ปีแล้ว
โอเคนี่ก็เน้นย้ำตั้งแต่ EP ที่แล้วนะ
SCG เขาไม่สนับสนุนต่อแล้ว
ครับก็ต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ก็คงมีแหละเพราะเป็นทีมใหญ่แฟนบอลเยอะ
ถูกต้องครับ อาจจะกลายเป็นสยามสปอร์ตเมืองทองยูไนเต็ดหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ อาจจะเป็นอิชิตันเมืองทอง
นั่นนะเอ้ยอิชิตันเขาบ้างชลบุรีดิ
เนาะ ผมก็ไม่รู้ผมพูดไปก่อน
คุณตันเขาชลบุรี
เอาเหรอ แล้วเขาจะมาทำไม
นั่นน่ะสิ
ช้างหลาขนาดช้างหลาเลย
อาจจะมาแทน S ตรงนี้ไง
แล้วช้างนานด้วยนะ ช้างอยู่มานานแล้วเราเนี่ยนะ
ช้างอยู่มานานตั้งแต่ช้างไทยไปเอเวอร์ตันน่ะ
โหกระทบไหลนักเตะอินเตอร์ จำได้มาก่อนดูแฟนแท้ ดึกๆครับ
มาครับที่ SCG Stadium ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้าน
เปิดบ้านสอนบอลสุพรรณเลย 3-1
โอ้โห อาเดบาโยกาเดโบครับคำเครียดจนหน้าดำแล้วฮะ
อันเนี้ยมึงบูลลี่แล้วมึงแย่มากเลย
ไม่ใช่ผมไม่ได้บูลลี่ ผมหมายถึงว่าเขาคำเครียดจริง
อ๋อ
ไม่ชนะใครตั้งแต่เปิดล็อกดาวน์มาเนี่ยไม่ชนะใครมาหลายนัดแล้วนะ
เฮ้ย
เขาไปชนะสมุทรปราการนัดหนึ่ง
มีไป เอาก็มีไปถล่มมาด้วยเดถล่มปะถล่มตราดปะ
ไม่เขาโดนตาด
เอาเออว่ะเขาโดนตราด
เขาโดนตาดถล่ม
เออว่ะเออว่ะ
เอ้ยถล่มเปล่าไม่รู้อะแต่เขาโดนตาดสอนบอลในบ้านเลย
ใช่เหรอวะ
ชัยชนะนัดแรกของตราด ชัยชนะนัดแรกของตราดในลีกคือชนะสุพรรณนี่แหละ
เออเออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเขายิงใครมาเยอะอ๋อยิงปากกาแหละมั้งที่ยิงเยอะๆเลยมั้ง่
ไม ประกาศเขายิง 2-1 ก็ได้จุดโทษท้ายเกม
ไม่ อ๋อใช่ไม่แล้วมีเล่นในบ้านที่ยิงเยอะๆทีมนึง
วัดแคทเหรอ
ไม่
เออวัดแคท
เออเจออัดแคท
วัดแคท
นั่นแหละจำได้ว่าเขาชนะมาเยอะๆ
อ่า
ก็ เมืองทองก็ในยุคของโค้ชมาริโอก็ยังเล่นเกมบุกได้ดีต่อเนื่องนะฮะแล้วก็
ครับ
ทำผลงานนั้นนี่ถือว่าทำได้ดี
คุณภาพดังเดิมคุณภาพคงเดิมฮะ
ครับครึ่งแรกนำไป 3-0 นะครับ จาก
ซอดอมิซาเยฟ
มิซาเยฟลูกแรก 1-0
ถูกต้องครับ
แล้วก็ดาเล
นะเดเลไหลให้ซอดอมิซาเยฟยิงลูกแรก
ใช่
ใช่
แล้วก็ลูกสองเป็น
ลูกสองเป็นเดเล
ยิง
เดเลใช้ความใหญ่
ไถเข้าไป ใหญ่จริงอ่ะ
โอ้โห
ชนไม่เข้ายิงไม่รู้
กระแทกนะเตะอ๋อไม่ใช่ลูกแรกมันใช้ความใหญ่กระแทกแล้วมันจ่ายให้ซอดอมิซาเยฟลูกสองมันตอกส้น
จ่ายให้เจฟ เออ
ลูกสองมันตอกส้นเข้าเดเล
อ๋อใช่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 ดิ
เดเลลูกสองตอกส้นเข้า
ยิงเข้าไป
แล้วก็ลูกสามฮะซอดอมิซาเยฟอีกเหมือนเดิมเหมือนจะมง
แล้วลูกสาม เยฟ อืม
ซอดอมิซาเยฟมง
ที่น่าสังเกตของเมืองทองนี้ก็คือเขาใช้ ชื่อนะ
วัฒนาก
วั ฒนากร
รสวัสดิ์ละคร
แทนซาโต้นะแล้วก็ลงมา
เฮ้ย
assist ให้
คุณไม่ FC เมืองทองเลยวะ
ก็ แหมมึงก็นั่งดูกูเมื่อกี้แหมแกจำไม่ได้โอ้โห
<laughs> กันหลังจากนัดที่แล้ว
เขา เปิดให้ดาเลไหมใช่ไหม assist ลูกสอง
น่าจะใช่มั้ง
ใช่ใช่
แต่เหมือนนัดที่แล้วเนี่ยเขาใช้ซาโตะเจอกับประจวบ
แล้วโดน
แล้ว
วิลเลียมสอง
แล้วพวกไปบังบอลแบบหลุดเฟรมอะโดนวิลเลียมเอริเก้จิ้มดีครับ
อ่า ครับ
เรียบร้อยนัดนี้ drop เลยมาริโอ
จากนั้น
จากนั้นเป็นสุพรรณครับตีไข่แตกไล่มา
เป็น ไม่เอาโดนใบแดงก่อนเลย
เอาโดนใบแดงเลยเหรอ
โดนใบแดงครึ่งท้ายครึ่งแรก
โดนใบแดงเหมือนเป็น สุบันเหรอสุบัน เงินประเสริฐ
เงินประเสริฐเงินเงินเงิน
เย็นประเสริฐเงิน
เงินทำเสียงทำเสียงไง
โอเค โอเคสุบันเงินประเสริฐ
เออ
เหมือนจังหวะไป
เข้า50-50อะไรนะ
50-50กับผู้เล่นเมืองทองแล้วน่าจะไปเหยียบพอดีมั้งอย่างนี้แหละผู้ตัดสินก็
ครับ
VAR ครับ
ครับ
อเดบโย
ก็งง
อีกแล้ว
ค่ะเซ็งไม่ใช่ มีเมื่อกี้
เขาอยากตอนแรกเขาแบบ ฮะดูอะไรวะ VAR ดูอะไรวะเรียบร้อยครับ
อ่า แต่ว่าเริ่มครึ่งหลังมาเป็นสุพรรณก็ถือว่าได้บุกนะมีได้ยิงอะไรอยู่
ได้บุก พวกเอลิอันโด
จริงๆตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วด้วยแหละที่จบสกอร์ไม่คม
เฟลิเป้
ซึ่งความต่างนั้นนี่มันเห็นได้ชัดเลยว่าคมกับไม่คมมันต่างกันไงี
การที่คุณม ผู้เล่นเกมรุกต่างชาติคมๆเนี่ย
ครับ
กับการที่คุณมีผู้เล่นเกมรุกต่างชาติที่มันทื่อๆเนี่ย
ครับ
โอ้โหมันส่งผลแบบชัดเจนเลย
ครับ
เขามีจังหวะจบเขาจบได้เรามีจังหวะจบแต่จบไม่ได้ก็โดนดิครับ
ครับ แต่ว่าก็มาโชคดีที่ได้ประตูตีไข่แตกจากพาทริกลาเชล
แพทริกลาเชลฮะ
ในนาทีที่ 83 นะฮะ
ถูกต้องครับ
ก็ถือว่าเป็นนัดอำลาธินกรอสุรินทร์
รวมไปถึงเฟลิเป้ที่ไม่โดนต่อสัญญา
ครับ
รวมไปถึงวสันต์โฮมแสน
ครับ
ไปหมดแล้วมั้งครับสุพรรณ
ก็อยู่เก่าๆกันไปแล้วนะครับ
แต่ว่าเขาเสียธินกรอสุรินทร์ไปเขาได้นี่ไปณัฐพงษ์เปภาส
ครับ
จากชลบุรี
แต่อเดบาโยยังอยู่ครับว่า
ยังอยู่ฮะ
ท้ายๆตอน press con จบเกมอเดบาโยพูดว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าเขามีกี่นัดไม่รู้ในบ้านที่สุพรรณอีกหลายนัดเนี่ย9นัดเนาะถ้าจำไม่ผิดหรือว่า
อือฮึ
8หรือ9นัดนั่นแหละเขาบอกว่า ใครจะมาเนี่ยเลข2เนี่ยที่มาเล่นสุพรรณเนี่ย เหมือนนรกเลยร้อนๆเลยเขาว่าร้อนๆเลยรู้ว่าอะไรร้อนเก้าอี้มึงอ่ะเดบาโย
อะไรฮะ
โอ้โหร้อน
<laughs> โอ้โหร้อนจริง
ร้อนจีเลย
ร้อนจริง
นั่นแหละก็ข้ามมาเก้าอี้ร้อนเปล่าไม่รู้แต่ว่าผลงานพอกันไม่แพ้กันนะฮะ
ไม่แพ้กันนะ
ช้างขาวเจ้าเกาะ
ตราด FC ครับ
หลังจากเสียสิทธิโชคพาโสไปแล้วนะฮะ
เสียสิทธิโชคมาโสไป คางโงชิมะ
ครับ
และนัดนี้ครับเปิดบ้านเจอปราการที่ฟอร์มอย่างดุ
ครับ
แล้วตัวเองโดนมา3ใบแดงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ถูก
หายไป3ตัวหลักครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นริคาโดซานโตส
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้ายา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่เอ็มสุทธินันท์
ครับ
จบครับไม่มี3ตัวนี้
เรียบร้อย
อากินาโดก็เจ็บอยู่
ถูกต้อง
เซนเตอร์ต้องใช้สถาพรแดงสีที่เป็นตัวหลักคนเดียวยืนคู่กับเบอร์2อะผมจำชื่อไม่ได้
ครับ เอาง่ายแมงหวังได้คนเดียวคือไอเฮด
ใช่
ซึ่งไอเฮดก็โชว์ฟอร์มไม่เห็นแหละว่า
ไอ้อีกคนนึงหวังได้
ใคร
ส่วนตรวนมังส่วนลำมังไอ้ส่วนลำมังส่วนลำมัง
แล้ว
กับใจเย็น
เฮดก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเป็นนักเตะที่เล่นคนเดียวได้จริงๆและเก่งจริงๆ
คุณภาพคุณภาพคุณภาพ
แต่ก็ไม่สามารถมีสกอร์ในนี้
ถูกต้องครับ
แล้วก็โดนประกาศล่อไป4เม็ดจะ
โดนประกาศไป4เม็ดนะครับ
มองให้ว่าล่อ4เม็ดในบ้าน ครึ่งแรกอย่างเดียวคือจบแต่ครึ่งแรกเลยฮะครึ่งหลังถ้าใครจะไปอะไรต่อก็เรียบร้อยฮะเกมถือว่าแค้นประการไปแล้วกันนะฮะ
อ่า
สำหรับพวกโลภมากนะฮะก็โดนบาลอสไทเรลี่ยิงทีมเก่าไป
ถูกต้องครับแล้วก็ไม่แสดงความดีใจด้วย
แล้ว ครับแล้วก็ ลูก2เป็นดาวรุ่งยุทธพิชัยเลิศล้ำ
โอ้โหยิงมุมแคบครับ
โอ้โหจำแม่นนะเราอะ
จำแม่นนะ
แล้วก็
อาจารย์เทพเอเรากระโดดมาปิดมุมแต่ยังไม่มิดพอฮะ
ครับ
โดนเข้าไป
แล้วก็
2-0 ฮะ แล้วก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองครับนี่แหละน่าจะเป็นผู้เล่นหมายเลข2คนนี้แหละ
ครับ ใครจิรพงษ์เหรอ
จิรพงษ์นี่แหละจิรพงษ์รักสงครามเป็นไงล่ะ
รักสงคราม
รักสงครามนักเจอยุทธพิชัยเลือดล้ำเข้าไป
มา แล้วก็ลูกที่4เป็นลูกมง
อลิซา
ซาลิโฟวิก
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 ซาลิโฟวิกเป็นการเปิดเข้าไปของ จักรพันธ์ไพสุวรรณนะ
วันนะ
เซนเตอร์หมายเลข7ผู้ชอบเล่นลูกฟรีคิก
ก็จบเท่านี้ไปเลยฮะ
จบเท่านี้ไปฮะ
กับการประการยำใหญ่ช้างขาวเจ้าเกาะ
4 เม็ดเน้นๆนะฮะ
แล้วก็ข้ามไปคู่หนึ่งครับ
โอ้ไปเลยครับผม
4 เม็ดเหมือนกัน
4เม็ดเหมือนกันครับ
แต่ว่าเป็นชัยชนะในบ้านครั้งแรกในรอบเลกแรกของสวัสด์แคปนครมาสด้าสีดา
เอาแล้ว
FC
สีดา
สีมาสีมาราสีมา
สีดาแล้วเราจะไปหาพระรามหรือไงล่ะคุณ
ไม่รู้
เออ
นะครับก็
จัดไปครับ 4-0
เป็น ครับเป็นนัดสุดท้ายของเรโนซัมเซา
โอ้โห
ท้ายเกมนี่มีร่ำไห้
ร้องไห้ด้วย ร่ำไห้ ร่ำไห้ว่า แล้วสุดท้ายแล้ว สตั๊ดหายไปไหนวะ
โอ้โห
เด็กเด็กบนอัฒจันทร์มาขอ
เป็นได้ค่าเหนื่อยมา3 เดือนหยอกหยอกนี่ไม่จริงหยอกหยอกนะฮะ
<laughs> ก็เป็นเจ้าบ้านครับขึ้นนำไปก่อน1-0จากลูกยิงไกล
ก็ ครับ ยิงเป็นเกมเลย
โอ้โห
ประลองสาววันดี
แบ็กซ้ายฮะ
ไม่เสาแรกมันเหมือนไม่มีไม่
ไม่เขาเห็นโกอุ้มยิงใน AFC ไงโกอุ้มแบ็กซ้ายยิงใน AFC ใส่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ปะ
อื ม เอาบ้างใช่ไหม
เอาซะหน่อย
แต่ว่า โก้เนี่ยยิงมุม
มุมบนฮะประลองฮะ
บนแต่ว่า ยิงมุมล่าง
ซัดมุมล่าง
นะฮะ
แล้วยิงแบบ แบบฮุกหน่อยๆถ้าเป็นแบบทูวิชั่นก็ต้องว่าไงนะ
ครับ บอลใส่สายแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับประลองสาวันดี
โอ้โห นี่
ดูบ่อย
<laughs> คิดถึงนะหัง
ฮะเออพอไม่มีแล้วมันก็ทูวิชั่นมันเหมือนขาด signature ไปนะ ถ้าเป็นน้าห่างก็จะ
ถ้าเป็นพี่ฟุกทีก็โอ้โห
เอา
จังหวะนี้ครับแม่คุณผู้ชม
แล้วบอลจังหวะนี้กระชอกมาแล้วเป็นประลองสาวันดีได้ซัดซ้ายใส่สายแล้วเรียบร้อยโอ้โห อันนี้รวมมิกหมดเลย
<laughs>
เราจะได้ยินแนวนี้แต่ว่าทีมภาคที่มาภาค ให้พีทีว
ทีมภาคฟรีทีวีเนี่ยผมก็ชอบ
ี ก็ภาคดีเหมือนกัน
ภาคดีครับเขา
ภาคดีหลายๆคู่
ชอบผมชอบอยู่แล้วพวก FM 99
ครับจริงๆก็เอาพวก
ไม่ว่าจะเป็นแบบ
คนที่อยู่ในวงการภาคไหนมาภาค
สมัยแบบ ลีดองกุ๊ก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 
ก็ ครับ
ผมชอบอยู่แล้วฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเจดำเอ่ย
นาน มีโทนคุงภาคได้ไหม
มีฮะทนคุงม
มีโทนคุงภาคี วาวจารุวัฒน์
คุณวาวจารุวัฒน์ มีคุณมดสุรเดชด้วยมั้งบางที
มีแล้วก็มีพี่ต๊อป
มีพี่ต๊อปฮะ
เยอะอยู่
ต๊อปซอ ล่อเขาแล้ว
แล้วก็ลูก 2-0 เป็น จุดโทษนะฮะหลังจากเช็ค VR
ใช่ครับเป็น
ครับ
ใครกระแทกนะ อ๋อเป็น
กอดถ้าจำไม่ผิดนะเก่งล่ากอด
เกรกฮูล่ากอดประลองสาวันดี
สมันดีล้มลงไปฮะ
ครับผู้ตัดสินดู VAR ฮะ
ครับแล้วก็เป็นเด
เป็นจุดโทษให้เดนิสมูริโรฮะซัด
นิสมูริโร ซัดไป
นำไป 2-0 จากนั้นมาในครึ่งเวลาหลังครับ โดมินิกตันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโดมินิกตัน
ทำอะไรฮะ
สกัดบอลมาเข้าทางครับ เข้าทางมูริโล
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
หรือใช่
ใช่ก็ลูกที่สามมันปาดอัสซัมเซามันปาดเข้ามาแล้วมันยิงไปชนเสา
ไม่อันนั้นลูกสี
เออ
ยิงเสาลูกสี่
ก็ลูกที่สี่ไง
ไม่ใช่ลูกหม่งเหรออ๋อจำผิดนัด นั่นนัดตาด เบอร์
เนี่ยผมเจ็บคอจะตายแล้วผมก็ต้องมานั่งเถียงกับคุณอีกเนี่ย
ผมเบอร์งานผมเยอะจริง
ก็นั่นแหละครับลูกที่สามเป็นโดมินิกตันสกัดมาเข้าทางเดนิสมูริโล
อ่าใช่ โล ยิงเข้าไป
ยิงเข้าไป
คนมันจะแฮตทริกแล้วกัน
ดวงคนมันจะแฮตทริกอะครับอยู่เฉยๆเขาก็แฮตทริกครับ
เออ ตั้งแต่ลูกแรกอุ้ย
นับแล้วเหรอ
ไม่ใช่แตกยับ
เอา PS จักริดแตกแล้วเหรอ
ตั้งแต่ได้จุดโทษใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีลูกนี้ลูกที่สามเนี่ยลูกคนมันจะแฮตทริกจริง
แฮตทริกครับไอเรนโดอัสซัมเซา
อัตล่าอัตล่าปาดเข้าไปก่อนหลุดขึ้นไปก่อน
ไปถึงเรนโดอัสซัมเซา
อัสซาว
แล้วก็อัสซัมเซาปาดกลับมา
ครับ
ยิงไปชนเสาครับ
ครับ
กระดอนมาเข้าทางตัวเองยิงซ้ำอีกทีหนึ่ง
เข้าทางตัวเองจริงทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยแฮตทริก
ติดบล็อกผู้สับติดบล็อกผู้เล่นเทโล
ครับ
ก็ยังเข้าประตูไปอยู่ดีคนจะแฮตทริกครับยืนเฉยๆเขาก็แฮตทริกครับ
ครับ เฮ้ยขอเป็นทำนอง
โอ้โห โอ้โหยากเลยฮะเฟิร์สอนุวัฒน์ฮะ ก็จบไปครับชัยชนะนัดนี้ ส่งผลให้โค้ชโจครับเก็บชัยชนะนัดแรกในบ้าน
ส่งท้ายเลกแรก
ของตัวเองได้แล้ว ส่งท้ายเลกแรกครับ
ครับ
รอมาทั้งหมด14นัด เพื่อจะมาชนะในบ้านนัดนี้ฮะ
ผมสังเกตโปลิศเทโรเนี่ย เขาไม่ใช่ว่าเชิงยิงไม่ได้นะแต่ ยิงน้อยมาหลายนัดแหละ
ถูกต้องครับเหมือนนอกจากยิงน้อยแล้วเกมรุกเขา
ยิงน้อยมาหลายนัดแหละ
ขึ้นไปจบไม่ค่อยได้ด้วยผมว่าหน้าเป้าเขา
อ่า
จบเก็บบอลจบยากอะ
ตอนนี้ก็
ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์บุญจินดาเอ่ยกิรติเขียวสมบัติอดิศักดิ์ศรีกำปังอะไรเงี้ย
ฮะ ตอนนี้ก็ ต้องดึงจอมเก๋าอย่างดาแกนวาโควิดมา
ถูกต้องครับ
ต้องดูว่าเลขหลังเนี่ยของโปลิศเทโรจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนรวมถึงดึงสุพจน์จดจำมาด้วย
จากพีทีประจวบ
ก็คือตอนนี้ดึงกองหน้ามา2ตัวแล้วต้องดูว่าการเปลี่ยนเกมลุกเนี่ยจะโฉมการเล่นเกมลุกเนี่ยเชฟจะออกมาเป็นแบบไหน
ถูกต้องครับ แล้วก็3ตัวที่เป็นของเก่าเนี่ยผมว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน AF ไปฮะ อาจจะเป็นอดิศักดิ์ศรีกำปังหรือเปล่าเนื่องจากอายุอานาม
แต่ก็อยู่มานานนะ คนอื่นย้ายออกไปหมดเลย ใช่ไหมแกยังอยู่ หรือว่าแกยัง
แกก็ย้ายไปชลบุรีนี่แหละ
ใช่อ่ะ
ใช่ก็อดิศักดิ์ศรีกำปังมาชลบุรีอยู่ประมาณ ปีหนึ่งหรือเลกหนึ่งอะแล้วก็จบฤดูกาลก็ย้ายไปเทโรเลย
อ่าอ่าอ่าใช่ เออใช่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 
ตอนนี้เทโรยังอยู่ข้างล่างอะอยู่ทีสองอยู่เลย
อ่านึกออกแล้วนึกออกแล้ว
พอไปอยู่ทีสองกับเทโรโอ้โหยิงไปก่อนเป็นกรรมนะ อดิศักดิ์ศรีกำปังอะอยู่ทีสองอะแต่พอขึ้นทีหนึ่งแล้ว
อืม
ด้วยอายุอานามที่เยอะมากขึ้นทำให้
ฮะ
ผลงานเขาอาจจะทำได้ไม่เหมือนตอนอยู่ทีสอง
ก็ต้องรอดูครับว่า เรียกหลังเนี่ยโค้ชอ้นจะพาเทโลกลับมาฟอร์มดีได้ยังไงนะ
ถูกต้องครับ
รวมถึงโค้ชโจที่จะพาสวัสดแคทหนีจากโซน
ไปได้ไกลแค่ไหน
เพราะว่าขาดเรโนซมเซาไปเนี่ยตอนแรกมีข่าวจะได้ตูโรซิมี่แล้วก็โดนชลบุรีปาดหน้าโฉบเข้าไป
ใช่ครับ ชลบุรีปาดไปละ เขาบอกว่าตอนแรกตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ได้นี่มาไงจีดีคันยุค
จีดี้คันยุคฮะ
ซึ่งเป็นตัวปั้นสามารถอาจจะปั้นมูริโญ่ได้
เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกไว้ปั้น แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นอยู่บุรีรัมย์เขาก็ไม่ค่อยได้ปั้นนะส่วนใหญ่ทำกินเองซะเยอะ
ไม่เขาเล่นลูกตั้งแต่ดีนะ
ใช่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 
ต้องรอดู ก็ วันเสาร์มี4คู่ก็ประมาณนี้ฮะ
ประมาณนี้ฮะ
ยิง
ส่วน
รวมยิง4คู่ไป3ยิง4ลูกไป3คู่
ยิง4ลูกไป2คู่
4ลูก3คู่ดูดิ 3บวก1 เป็น
เอาคุณจะเอา 3-1เหรอ
ก็ยิง4ลูก 3
ผมจะเอา 4ลูกแบบทีมเดียวยิง4 ลูกไง
อ๋อไม่ผมนับรวมผมชอบแบบนับรวม
ก็ใช่แต่คุณเดี๋ยวไม่กดสูงแล้วก็กดต่ำเดี๋ยวไม่กดต่ำไม่กดสูง
ผมเลิกเล่นการพนันผมเลิกเล่นการพนันแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้ผมไม่ได้เล่น
มึงร้อนตัว
ไม่คุณพูดสูงต่ำมันไม่มีอะไรนอกจากการพนันผมบอกเลย
น้ำหนักส่วนสูง
แต่ว่า รายการเราไม่สนับสนุนการพนันนะครับทุกรูปแบบทุกรูปแบบ
ถูกต้องครับ ถ้าไม่เชื่อ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเสี่ยงเสี่ยง
<laughs>
แต่ว่าเราไม่สนับสนุนการพนันทุกรูปแบบนะฮะ
ใช่ครับ
มันไม่ดีฮะมันไม่ดี
ก็จบไปสำหรับไทยลีกวีที่15 ประมาณนี้ครับ
ครับ ก็ มันด้วยตัวฟุตบอลเองมันค่อนข้างที่จะผลสกอร์ขาดฮะแล้วก็ไม่มีอะไรที่เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นหรือว่าน่าเร้าใจมากเท่าไหร่สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ
อืม ใช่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 
ก็ พยายามทำให้มันน่าติดตามหรืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่
เออ
นะแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายที่อาจจะเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่พร้อมหรืออะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ
ก็อาจจะมีเหนื่อยๆบ้างนิดน้อยแต่ว่าก็จะมาตลอดนะไม่ต้องห่วง
ไม่ขาดไปไม่ขาดหายไปแน่นอนครับถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัย
จะมาหาเรา ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe นะฮะ กด
กด
กระดิ่งนะฮะกดกระดิ่งนะฮะ
Subscribe
แล้วก็
แชร์ที่แชร์แชร์
กด
กดแชร์กดแชร์
แชร์นะฮะกดแชร์อันนี้เสี่ยวไปฮะ ก็คือถ้า พี่ภูมิไม่แชร์เนี่ยแฟนพี่ภูมิไม่แชร์เนี่ยคนแม่งไม่ค่อยเข้ามาดูเลย
<laughs>
ก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะที่กดเข้ามาดูก็กดแชร์บ้างก็ได้นะฮะจริงๆแล้วก็
ถูกต้องครับ
ไม่ได้อยากดังฮะ
แชร์แปะๆไปให้มันลกหน้าฟรี Facebook อย่างนั้นแหละครับแชร์ไปเถอะครับ
ใช่ฮะ ไม่ได้อยากดังนะแค่
ไม่เสียหาย
อยากให้มีคนกดซับเยอะๆผมจะได้มีรายได้จากตรงนี้ผมจะลาออกจากงานประจำครับ
ผมจะมาทำตรงนี้ให้เต็มที่ วิถียูทูบเบอร์แบบเรา
ครับ เป็น สื่อคุณภาพน้ำดีสื่อน้ำดี
น้ำดีครับ
ผมลาไปก่อนดีกว่าผมว่ามันเริ่มเลอะเทอะแล้วโอเคฮะ
<laughs> บอกคุณสโลแกนเราไปคุณจูน
ถ้าไทยลีกนะฮะ มันจะเริ่มเลข2แล้ว ถ้ายังไม่มีทีมเชียร์ให้ไปหาทีมเชียร์ซะแล้ววันอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ไปเริ่มดูได้เลยฮะ
เฮ้ยไม่แน่นะเสาร์นี้ผมอาจจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า
ครับ
ลองไปรอดูอีกทีหนึ่งฮะ
ถ้ามีโอกาสจะทำนะฮะแต่ไทยลีกฟุตบอลไทยลีกถ้าคุณไม่ดูนะฮะคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
ถูกต้องครับ ไม่รู้เรื่องครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย เสียงแตกชิบหายแล้วบอส